สวัสดีครับ นี่ก็เป็นพรีวิวนะครับ อุปกรณ์นะครับ เป็น Boss นะครับ รุ่น ที ยู สิบสอง เอช นะครับ ตัวนี้ขายเป็น อะไหล่นะครับ ชิ้นส่วนก็ครบๆนะครับ ปุ่มครบๆนะฮะ ไฟก็ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็มนะครับ ตัวนี้จะเปิดไม่ติดนะครับ อาการคือไฟไม่เข้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือ อะแดปเตอร์นะครับ ก็ขายเป็นอะไหล่นะครับ ตัวนี้นะครับ Input Output นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะครับ ขายเป็นอะไหล่นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น body ไม่ว่าจะเป็นอะไรส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับคนมีฝีมือนะครับ นำไปบูรณะกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้คืออาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็สภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้มีแต่ตัวเครื่องนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สวิตช์อะไรก็ยังสับได้ปกตินะครับ ปุ่มก็ กดได้นะครับ ก็ขายไปตามนี้แล้วกันนะครับ ฝาหลังมีนะครับ ฝาหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่แตกไม่หักนะครับ เขี้ยวก็ปกตินะครับ ได้มาตามนี้ขายตามนี้นะครับ ไม่ดราม่านะครับ ขายเป็นอะไรนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ